สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะ เอ่อสิพามาเบิ่งการ เลี้ยง หอยโข่งหอยปังหอยนาหอยเชอรี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ากะกำลังเริ่ม ทำ เลี้ยงพอได้อยู่ไปได้กินพี่น้อง กำลังเริ่มกำลัง หัดเฮ็ดพี่น้องหัดทำครั้งแรก ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังใด เดี๋ยวเสียววัน อย่างฮึพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กำลัง ดำเนินการอยู่กำลังเริ่มพี่น้องกำลังสิเดี๋ยวสิ เอาให้เบิ่ง นี่ค่ะ เริ่ม กำลังอัน อันนี้คือไข่หอย ไข่หอยปังค่ะพี่น้องเอ้ยไม่ใช่หอยอย่างก็ฮึ หอยโข่งพี่น้อง นี่ค่ะ หอยโข่ง เริ่มฟักไป เป็นบางส่วนแล้วค่ะพี่น้อง มือใหม่หัด ทำ <laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้คือสั่งมาค่ะ สั่งอัน ไข่พันธุ์ ไข่หอยแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เปิ่นฝัก ไอ ไข่หอยปังปักใต้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เริ่มฟักเป็นบางส่วนแล้ว ส่วนที่เพิ่นฟักลงไปเพิ่นก็จะตกลงไปในบ่อ พักไว้ค่ะพี่น้องอันนี้คือเป็นลูก เอ่อแรกเกิดว่าง่ายคือเป็นบ่อ บ่อแรกเกิด <laughs> นี่ค่ะเด็กอ่อน นี่ค่ะเพิ่นก็จะอยู่นำเพิ่นกิน ผักบุ้งพินเจาะกินแหนกินนี่แหละค่ะเป็นอาหาร อันนี้คือ บ่ออนุบาลของเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่อนซ้อนบ่ค่ะพี่ เป็นแต่อ่อนซ้อนค่ะ จับตะปุเต็ดเปะอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือบ่ออนุบาลของเฮาค่ะ นี่ก็รอให้เพิ่นฟักเบิด นี่ค่ะหอยโข่งพี่น้อง อันนี้ก็มีสองบ่อ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิรอตัวนี้ใหญ่ครับ แล้วค่อยคัด ไซส์ออก อันนี้เพิ่งจะ อนุบาล นี่ค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิเป็นจังใดนะคะพี่น้องกำลังหัดเฮ็ด <laughs> ครั้งแรก นี่ค่ะบ่อของเรา อันนี้ก็คือ บ่อหอยขมค่ะพี่น้อง นี่คือบ่อหอยขม เนี่ยค่ะ กำลัง กำลัง ตะปุดติปิดลูกเพิ่นค่ะลูกหอยขม ช่วงนี้บ่เห็นเพิ่นหรอกค่ะมุด นี่ค่ะลูกเพิ่นกันหลายๆบ่เห็นบ่ค่อยเห็นเพิ่นหรอกค่ะนี่ลูกเพิ่นโอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องแต่ว่าหัก ยังบ่ได้รอเพิ่นเพิ่งจะอนุบาลค่ะหอยขมกับอนุบาลคือกัน อันนี้ ก็คือ บ่อหอยเชอรี่ค่ะ บ่อหอยเชอรี่นี่ก็ อนุบาลคือกันค่ะกำลังขุนเอาอันเห็นบ่คะ หอยเพิ่นกำลังจับตดโปะติดเปียอยู่พี่น้อง อันนี้คือบ่อหอยเชอรี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นกำลังไข่ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เก็บไข่เพิ่นละค่ะอันนี้คือเราเพิ่งเอาพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เพิ่นมาปล่อยลงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นไข่ นี่ค่ะ นี่ค่ะหอย เดี๋ยวเพิ่นไข่ตามเพิ่นไต่ขึ้นมาไข่ตามไอ้ พลาสติกตามขอบสระเฮา นี่ค่ะ แล้วก็จะ ทำการเก็บค่ะพี่น้อง เก็บไข่เพิ่นเพื่อที่จะไปฟักแล้วก็ไปลงบ่ออนุบาลอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ไข่เพิ่น เต็มเลยค่ะเดี๋ยวจะทำการเก็บค่ะ เก็บเพื่อที่จะเอาไปฟักบ่ออนุบาลเตรียม อันนี้คือยังเป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ด้วยค่ะอันนี้ก็คือ ให้เพิ่นไข่ออกมา แล้วเราก็จะแยก เก็บไข่เพิ่นแล้วเราก็จะแยกแยกบ่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่อหอยขมค่ะอันนี้ อันนี้คือ บ่อของเราอีกบ่อหนึ่งก็คือ เตรียมไว้ค่ะพี่น้อง เอาน้ำ เปิดใส่ไว้ขังไว้เพื่อที่ เตรียมที่จะลงหอย เอ่อหอยปังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใหญ่ ขุดเองค่ะพี่น้องลงมือทำ ลงมือทำเอง นี่คือเขาเตรียมน้ำเตรียม บ่อเตรียมอย่างไว้เรียบร้อยแล้วรอแค่ว่าหอยปังเขาใหญ่เขากะสิ ย้ายมาอยู่บ่อใหญ่ค่ะ นี่คือบ่อใหญ่มัน เราจะย้ายหอย เอ่อ หอยปลัง เนี่ยค่ะเพื่อว่าเพื่อนยัง เป็นอนุบาลอยู่ค่ะ เขากำลังทำการฟักถ้าเพิ่นฟักออกมาแล้วเพิ่นพร้อมที่จะลง บ่อใหญ่เขาก็จะ เอาไปลงบ่อใหญ่ให้เพิ่นเลยค่ะตอนนี้รอเพิ่นฟักให้เบิดก่อนแล้วก็ให้เพิ่นประมาณจัก สองสามเดือนค่ะพี่น้องแล้วค่อยเอาไปลงบ่อใหญ่ นี่มันซ่อนบ่ค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนยางค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ว่างจากการกรีดยางค่ะ เลี้ยงนี่ค่ะ หอยค่ะ ผสมผสานกันไปค่ะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาแล้วคุมื้อนี้ บรรยากาศดีออกจากเมืองในเมืองมาพี่น้อง สู้โควิดบ่ไหว ก็เลยมาทำการเกษตร ก็นั่นก็คือกำลัง สิเตรียมบ่อต่อไปขุดบ่อต่อไปพี่น้อง เอาละค่ะ ก็ คือสิ ฝากผลงานไว้สำนี้ค่ะพี่น้องคลิปนี้ เพราะว่า เอาให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่เริ่ม การเตรียม บ่อเตรียมสระเตรียมของเอ่อ เริ่มว่าเฮาวางเอาหอยมาเริ่มทำแม่พันธุ์เอาไข่มาฟักเอง แล้วค่อยมาติดตามตอนต่อไปค่ะว่าเออหอยหอยโข่งเฮาใหญ่แล้วมันสิเป็นจังใด มันสิได้ผลบ่ค่ะพี่น้องก็คือนี่คือครั้งแรกของอีนางที่เฮ็ด คืออยากเฮ็ดค่ะคือต้องลงมือเฮ็ดค่ะพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิได้ผลหรือบ่ก็บ่รู้ค่ะรอติดตาม เบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องอย่าก่อนจากค่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเลยนะคะพี่น้องถ้าอยากรู้ว่า มันสิได้ผลหรือบ่ได้ผล กับการเลี้ยงหอยครั้งนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเบิ่งนะคะพี่น้องแล้วค่อยมาชมเบิ่งครับคลิปต่อไปว่ามันสิได้ผลบ่ค่ะพี่น้องสิอีนางสิอัปเดตให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืม กดติดตาม ให้เด้อๆค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายสบายดีค่ะพี่น้องสบายดีค่ะ